โอเคครับ ถัดไปในเรื่องของ incremental analysis นะเราก็มาดูกันที่โจทย์ โจทย์อันนี้ก็จะอยู่ในชีตของเรานะครับ ชีตตรงนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ใน หน้าเพจ Topview นะครับบัญชี Topview นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ชีต บวกกับเฉลยแนวข้อสอบนะครับ ส่วนของตัวที่เป็น incremental analysis กับเรื่องของตัว variable cost นะครับ ก็จำหน่ายชุดละ 48 บาทนะครับ ทีนี้เข้ามาแล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับ อันนี้ สำหรับในแนวข้อสอบข้อที่ 10 เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการตัดสินใจ ซึ่งพูดถึงว่าบริษัทนะครับ บริษัทกนกพรเนี่ย มีกำลังการผลิตต่อเดือนคือ 60,000 บาทนะครับ ใน 60,000 หน่วยนะครับ ใน 60,000 หน่วยเนี่ย เขาผลิตจริงๆ เพียงแค่เดือนละ 50,000 เดือนละ 50,000 หน่วย มีกำลังการผลิตก็หมายความว่าเขามีกำลังการผลิตเหลืออยู่อีกเดือนละ 10,000 ทีนี้ ในระหว่างเดือนปรากฏว่ามีคำสั่งซื้อพิเศษ มาจากบริษัทเจริญนะครับ 13,000 หน่วย นะครับ ให้ราคาที่ 23 บาทต่อหน่วยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ในปกติแล้วเนี่ยข้อมูล การเกี่ยวกับต้นทุนของตัวการผลิตปกติคืออะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว โสหุ้ยคงที่ 150,000 บาทนะครับ ตัวค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารคงที่ 50,000 มีค่า วัตถุดิบทางตรง 7 บาทต่อหน่วย แรงงานทางตรง 5 บาทต่อหน่วย แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการ ผลิตผันแปรอีก 5 บาทต่อหน่วยนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนี่ก็คือหน่วยละ 3 บาท ซึ่ง ไม่ว่าจะรับออเดอร์พิเศษหรือไม่ก็ตามนะครับ ก็คือยังคงเกิดขึ้น 3 บาทต่อหน่วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ ราคาขายปกติก็คือ 36 บาท ออเดอร์พิเศษคือ 23 บาท ห่างกันเท่ากับ 13 บาท ถามว่า เราจะรับออเดอร์นี้ไหมนะครับ เราจะรับไหม แล้วจะ รับอย่างไร คือถ้าหากเราต้องการได้กำไรเพิ่มจากออเดอร์เนี่ย 30,000 บาทเนี่ย เราควรจะขายเท่าไหร่ นะครับ เราควรจะขายเท่าไหร่ ก็คือหมายความว่า ตรง 23 บาทเนี่ย เป็นตัวหลอกล่อนั่นเอง เป็นตัวไว้เทียบนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ในเรื่องของตัวการรับคำสั่งซื้อพิเศษเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ย เราต้องมองก่อนว่าคือเรามีกำลังการผลิตเหลือ นะครับ คือไม่เป็นการรบกวนการผลิตปกตินะครับ 2 ก็คือว่าการขายเนี่ยไม่ทำให้การขายปกติของกิจการเนี่ยเสียไปนะครับ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่า เนี่ยบริษัทเจริญจะนำสินค้าเหล่านี้ไปขายในต่างประเทศ และจะไม่มีผลกระทบต่อการขายสินค้าโดยปกติของกิจการ นั่นก็หมายความว่า ถ้าแปลความอีกอย่างนึงก็คือ นะครับ ไอ้เจ้า 13,000 หน่วยเนี่ยเราสามารถรับได้เต็มที่ หรือ พูดง่ายก็คือว่าการผลิตปกติของเราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องถึง 50,000 หน่วยก็ได้นะครับ เราจะผลิตเพียงแค่ 47,000 แล้วก็อีก 13,000 เนี่ย ส่งให้กับเจริญนะครับทีนี้พอเรามาดูนี้แล้วปุ๊บเนี่ย การที่เราจะรับคำสั่งซื้อพิเศษหรือไม่เนี่ยก็คือหมายความว่า ตัวค่าใช้จ่ายผันแปรที่เกิดเพิ่มขึ้นเนี่ย คุ้มไหม นะครับ เกิดขึ้นเท่าไหร่ 13,000 หน่วยเนี่ยมีค่าใช้จ่ายผันแปรเกิดขึ้นเท่าไหร่ นะครับถ้าหากเรามามองตรงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่า นะครับค่าใช้จ่ายผันแปรประกอบด้วยอะไรบ้าง DM DL OHV แล้วก็ Sale and Admin ผันแปรนะครับก็คือ7บาทสำหรับวัตถุดิบทางตรง5บาทของค่าแรงงาน แล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปร5บาทแล้วก็ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารผันแปรอีก3บาท นะครับ กลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ย 13,000 หน่วยเนี่ยเกิดขึ้น เท่ากับยอดรวมคือ หน่วยละ20บาทหรือยอดรวมคือ 260,000 บาท นะครับ 260,000 บาทเราต้องการกำไร จากออเดอร์นี้ 30,000 ก็หมายความว่าเราควรจะรับคำสั่งซื้อนี้ด้วยราคาขั้นต่ำคือ 290,000 บาทนะครับ 290,000 บาทสำหรับ 13,000 ชิ้นนะครับลองมาดูว่า 290,000 สำหรับ 13,000 ชิ้นก็คือ ชิ้นละ 22 บาท 30 สตางค์นะครับเรารับได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเกิดเขาเสนอมา 23 บาทนี่ก็เรียกว่า เกินพอนะครับ ทีนี้ถามว่าคำถามข้อที่2คือถามว่า ราคาขายขั้นต่ำที่เรา จะสามารถรับ ออเดอร์นี้ได้ก็คืออะไรครับ ก็คือ ตัว ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น นะครับหรือถ้าหากเป็นภาษาเดิมเราก็จะเรียกว่าตัว ต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองนะครับก็คือ 260,000 บาทหรือเรา จะต้องขายขั้นต่ำที่ 260,000 บาทที่ 13,000 หน่วยหรือเท่ากับหน่วยละ20 บาทเท่ากับต้นทุนผันแปรที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับแล้วก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับวิชานี้ก็คือ เรามีชีตซึ่ง เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ หน้าเพจ Topview บัญชี Topview นะครับแล้วก็ถ้าหากชอบอย่างไรก็ ฝากแชร์กันด้วยนะครับ โอเคครับแล้วพบกันโอกาสหน้าครับ